ชาวเน็ตแห่เม้นต์เมื่อจ๊ะนงผณี ฉีดแอสตร้า แล้วบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จนกระทั่งมีวัคซีนป้องกันโควิดเข้าประเทศแล้วประชาชนหลายคนต่างเข้ามารับการฉีดวัคซีน เช่นเดียวกับเหล่าดาราคนดัง ที่พากันเข้ารับการฉีดวัคซีน ได้ออกมาเผยถึงอาการหลังฉีด บ้างก็มีผลข้างเคียง บ้างก็ปกติดี ล่าสุดถึงคิวนักร้องสาวเสียงดี จ๊ะนงผณี โดยเธอโพสต์ภาพกำลังฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่คณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทาธิราช พร้อมบอกว่าสายตาบ่งบอกว่ากาแฟอยู่ไหน แฮชแท็กง่วงมาก ทั้งนี้เธอบอกว่าอาการตอนนี้ปกติมาก แอบง่วงนิดๆ แต่อาจเป็นเพราะไม่ได้กินกาแฟ เพราะปกติติดกาแฟมาก ท่ามกลางชาวเน็ตที่ฉีดก่อนหน้า แล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็น แนะนำอย่าเพิ่งกินกาแฟหลังฉีดจำนวนมาก